สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Neo Decor Design นะคะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านที่สร้างกับ Landy Home นะคะ ตกแต่งภายในโดย Neo Decor Design เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นโถงทางเข้าบ้านนะคะ ด่านแรกของบ้านเลย เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตู้รองเท้า ซึ่งลูกค้าจะสามารถวางรองเท้าได้เยอะมาก ตรงนี้ได้เป็นร้อยๆคู่เลยนะคะ เป็นตู้รองเท้ายาวเป็นแนว พร้อมด้วยตู้ลอย ตู้ลอยตัวนี้จะซ่อนไฟ LED ไว้โชว์ของไว้เก็บของ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น top หินนะคะ เป็นหินอ่อน ส่วนเวลาลูกค้าหยิบรองเท้าก็สามารถจะมานั่งใส่ตรงเบาะนี้ ซึ่งเบาะนี้ทางเราทำให้ลูกค้าเหมือนกัน คุมโทนเป็นสี rose gold นะคะ ตรงขา แล้วก็ผนังตัวนี้เนี่ยเดิมทีเป็นผนังกุแต่เราบอกลูกค้าให้ประหยัดไม่ต้องกุนะคะ ใช้ผนัง wall เดิมเลย แล้วเอาเส้นสแตนเลสเดินคิ้ว แล้วก็มาเลือก wall สวยๆ เป็นการตกแต่ง แต่ตรงนี้เราแต่งให้ลูกค้านะคะ เป็นเซตกระจกซ่อนไฟ LED พอถัดจากโซนโถงทางเข้าก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ จะเป็นเซตทีวีนะคะ แล้วก็มีชั้นซ่อนไฟ LED เรากุด้วยสแตนเลสโค้งไปหมด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผนังหินกับ top หินนะคะ จะแขวนทีวี ตรงนี้จะมีปลั๊ก pop-up ที่ทางเราทำให้ลูกค้าเป็นปลั๊กฝังพื้น ตัวปลั๊กตัวนี้เนี่ยจะเปิดปิดขึ้นมา เนื่องจากว่าลูกค้าเองเนี่ย จะมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตู้เย็นอยู่ในโต๊ะกลางเลย ส่วนตรงหลุมฝ้าตรงนี้เราก็ทำให้ลูกค้าจะเป็นหลุมโค้งนะคะ จะเป็นหลุมเล็กล้อกับหลุมใหญ่ จะเป็นโซนที่ล้อกันมา เป็นหลุมฝ้าสแตนเลสซ่อนไฟ จะเป็นอารมณ์ประมาณ living room connect กับ dining room นะคะ แล้วก็ pantry ตัวนี้เป็นโซนโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นโซฟาตรงนี้ไว้ดูทีวี แล้วมาพบกันกับห้องล่างนะคะ ห้องล่างนี้บางท่านเนี่ยเป็นห้องนอนล่างของผู้สูงอายุ แต่สำหรับบ้านนี้เนี่ยจะทำเป็นเหมือนห้องเกมเมอร์นะคะ จะเป็นไฟหลากสีนะคะ แล้วก็จะเป็นเซตตู้ทีวี มีโซฟาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะเล่นเกม จะเห็นว่าค่อนข้างใหญ่กว่าโต๊ะปกตินะคะ ก็จะว่าสำหรับ 2 จอใหญ่ ๆ เลยนะคะไว้เล่นเกม แล้วก็มาด้านนี้เนี่ยจะเป็นตู้โชว์แบดิกอีกแล้ว แล้วก็จะมีโซฟาวางนะคะ ให้นั่งโชว์ เดี๋ยวถ้าดูเทียบกับรูป 3D เนี่ยจะตรงกับ 3D เป๊ะเลย ส่วนตู้ตัวนี้ก็จะเป็นกึ่งตู้โชว์กับตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ ตู้ใบนี้จะเป็นงานสีพ่นนะคะทำสีไม้ระแนงรอนแล้วก็จะมีเก๊ะไว้ใส่ของ ส่วนภายในตู้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะชอบทำเป็นสีสว่างเช่นสีขาวนะคะ เวลาใส่ของอะไรจะเห็นได้ชัด ห้องนี้จะคุมธีมสีค่อนข้างมืด ตัวห้องเนี่ยจะไม่มีการติดวอลนะคะ จะใช้การทาสีผนังทั้งหมด ส่วนหลุมฝ้าเนี่ยจะติดเป็นวอลพิมพ์ลาย เป็นลายแบบประมาณอารมณ์ลายท้องฟ้าสลับสีได้นะคะ หลุมต่างๆเนี่ยทางเราวางแผนตามตำแหน่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยกรีดหลุมมาตามนี้เลย แล้วก็เราก็ขัดพื้นผิวแล้วก็ติดวอลเปเปอร์ขึ้นไป ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นตู้เก็บตู้โชว์ เนื่องจากตุ๊กตาแบดิกหรือของโชว์จะเยอะมาก ก็คือจะเก็บไว้ตามตู้บริเวณนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยจะทำคนละดีไซน์กัน จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเคลือบด้วยกระจกเงา ค่ะแล้วก็มาเจอกับห้องนี้นะคะเป็นบางบ้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นห้องนอนล่างแต่ห้องนี้เนี่ยทางลูกค้าเนี่ยจะเป็นห้องโมเดลค่ะจะไว้เก็บโมเดล Bearbrick นะคะตรงนี้เนี่ยจะมีมุมที่เขาจะสันทนาการตีปิงปองตีอะไรกันได้นะคะแล้วก็ยิงโต๊ะพูลทางเราทำเก้าอี้นั่งตรงนี้นะคะเหมือนเป็น daybed ให้ลูกค้าไว้นั่งเล่นนอนเล่นได้เลย มีลิ้นชักไว้ใส่ของใหญ่ๆว่าของจะเยอะมากจะเก็บเป็นระเบียบทั้งหมดส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้โชว์ Bearbrick เดิมทีนะคะขอบอกนิดนึงว่าตู้ตัวนี้มันมีเสาซ่อนอยู่ข้างในนะคะแต่ตอนนี้ใครหาเสาเจอบ้างคะ <laughs> เสาหายไปแล้วเพราะว่าทางเราซ่อนไว้อยู่ในตู้นะคะจะเป็นตู้สองหน้าประกบติดกันเสาเนี่ยจะโดนเก็บด้วย built-in ทั้งหมดจะมองไม่เห็นเสาเลยส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นตู้โชว์สแตนเลสนะคะเราจะทำมาให้โชว์ Bearbrick โดยตรงเลยซ่อนไฟทุกชั้นใบนี้ด้วยนะคะเราจะมีการดีไซน์มีช่องมั่งโล่งบ้างเพื่อการวางที่หลากหลายขนาดของตัวตุ๊กตานะคะส่วนตู้ด้านนี้เนี่ยจะมีบานเปิดเป็นมิเนียมนะคะจะมีไฟเหมือนกับเป็นตู้จิวเวลรี่ตู้กระจกเลยจะโชว์ตุ๊กตาหมดแถมมีที่นั่งตรงนี้ให้ด้วย นะคะเป็นเซตเหมือนกับลูกค้าบางทีนั่งแล้วมีโต๊ะนั่งเล่นกับครอบครัวลองดูบรรยากาศตู้นะคะจะสวยงาม ดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะแต่จริงๆทำยากมากตู้ใบนี้กว่าจะเก็บงานกระจกต่างๆให้ได้แทบจะเรียกว่าตู้กระจกหมดเลยสำหรับบางลูกค้าที่ต้องการเป็นทั้งเป็นตู้โชว์ก็ได้เป็นตู้กระเป๋าก็ได้นะคะพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยเราจะพบว่าตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นชั้น2โดยบ้านอื่นจะเป็น living room นั่งเล่นชั้น2อีกทีแต่บ้านนี้จะทำเป็นเหมือนกึ่งห้องเป็นห้องทำงานกึ่งนั่งเล่นนะคะก็จะมีตู้โชว์ของสวยๆแล้วก็จะมีตู้เก็บของเก็บเอกสารนะคะจะเก็บเป็นเซตเราออกแบบเป็นมุมโค้งระนาบไป2ฝั่งส่วนตรงนี้จะเป็น daybed เป็นที่นั่งริมหน้าต่างซึ่งจะเป็น มีลิ้นชักเปิดใส่ของได้นะคะ คุมธีมด้วยสแตนเลสสี rose gold เหมือนเดิม ตรงนี้นะคะจะกึ่งนั่งกึ่งนอนทำงานเหนื่อยก็มานอนได้ แล้วก็ฝั่งนี้จะทำล้อกัน mirror กันสองฝั่งส่วนตัว ฝ้านี้เนี่ยทางเราก็เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ให้ทางลูกค้า ทำหลุมฝ้ารอไว้นะคะแล้วก็ทำเป็นหลุมฝ้าซ่อนสแตนเลส ส่วนโต๊ะตัวนี้เนี่ยทางเราก็เป็นผู้ทำให้ลูกค้านะคะโดยเราคุม dimension จากสเกลทางเดินแล้วก็จะเหลือที่ร่นระหว่างตรงนี้สำหรับเป็นที่นั่งทำงานนะคะจะมีลิ้นชักให้ลูกค้าคุมโทนสแตนเลสสี rose gold เหมือนกันโอเค ค่ะแล้วเจอกันกับห้องนอนใหญ่นะคะห้องนอนใหญ่นี้ค่ะก็จะเริ่มจากตรงตำแหน่งนี้นะคะด้านขวามือจะเป็นหัวเตียงทางเราก็กรุขึ้นมาเป็นผนังนะคะแล้วก็จะมีไม้รอนสลับสีกับการติดโฟมิก้าไขว้ลายสแตนเลสนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เขียนไว้ลอยๆแล้วก็ชั้นนั้นไว้วางของเฉยๆก็จะมีชั้นวางของด้านข้าง ส่วนตรงมุมนี้ลูกค้าจะนั่งดูโซฟา นะคะเพราะว่าโซฟาเขาจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็นั่งดูทีวีไปด้านนี้ก็จะเป็นตู้โชว์แล้วจะมีลิ้นชักใส่ของให้คุณเขานะคะ แล้วก็เป็นโซฟาเหมือนนั่งดูทีวีแล้วก็ take view หน้าบ้านนะคะ ต่อมาเราจะมาเจอโซนของห้องแต่งตัวนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะแป้งชั้นวางของ ตัวกระจกตัวนี้จะซ่อนไฟ LED นะคะ แล้วก็ จะมีลิ้นชักให้ใส่ของ พร้อมตู้วางเครื่องประดับ แล้วก็ตู้เก็บของต่างๆ จะอยู่ area นี้นะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นเซตตู้เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเซตยาวเลยทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าไฟอัตโนมัตินะคะ ทั้งเซตเลย ก็จะมีการแบ่งวางลิ้นชักต่างๆ จะมีลิ้นชักใส่ของแล้วฝั่งนี้จะเป็นตู้กระเป๋ากับตู้เสื้อผ้าบางส่วน แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้เนี่ยจะมีกระจกเงาเต็มเราแกมกันนะคะ แบบใส่รวมกันทั้งกระจก ชานะคะยูโรบอลแล้วก็กระจกเงาเพื่อให้ห้องมันจะดูคุมธีมหลัวๆแล้วก็มีกระจกเงาไว้2ตัวเต็มบานก่อนจะออกจากห้องไป ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตู้กระเป๋าซ่อนไฟนี่นะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นห้อง home theater นะคะ ไว้ดูหนังสำหรับห้องนี้เนี่ยถ้าบางบ้านเนี่ยจะเป็นห้องนอน3นะคะ แต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยจะเป็นห้องดูหนัง ก็คือจะทางนีโอเนี่ยจะทำบุซับเสียงทั้งห้องเลยนะคะ กระทั่งฝ้าด้วยทางเราก็จะใส่วอลเปเปอร์พิมพ์ลายเข้าไป เป็นธีมแบบระแนงออกแนว dark dark ขรึมๆห้องนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือจะมีการบุซับเสียง แล้วก็ใส่ตัว อักษรซ่อนไฟให้ทางลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีการย้ายตำแหน่งแอร์จากเดิมสูงกว่านี้นะคะ ย้ายลงมาแล้วก็บุนวมทับ มีจุดปลั๊กจุดทีวีให้เรียบร้อย คือห้องนี้เปิดดังได้เลยเพราะว่าใส่ฉนวนซับเสียงอย่างดี ส่วนทีวีของลูกค้านี่อลังการมาก 90 กว่านิ้ว นะคะ ก็เป็นทีวีวางเซตใหญ่ ๆ เลยนะ แล้วก็แขวนมากับตรงนี้จะเป็นเซตตู้ ที่จะให้วางของอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีแต่งผนังเป็นระแนง นะคะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวจะวางไว้วางตู้เย็นเล็กอีกใบหนึ่งนะคะ ไว้เป็นเหมือน home theater ปาร์ตี้เล็ก ๆ เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นระแนงกุผนังใส่กระจก ผนังก็จะติด wall สีเทานะคะ ค่ะแล้วมาเจอกับห้องนอน 2 ต่อนะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนลูกสาวนะคะ จุดแรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเซตตู้ทีวีนะคะ จะมีเซตตู้สูงให้วางของสะสมหรือตู้โชว์ แล้วก็จะเป็นลิ้นชักนะคะสำหรับใส่ของ ซึ่งจะไม่มีมือจับนะคะ เราจะใช้ทำมือจับ ทำหน้าลิ้นชักยาวกว่าตัวตู้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นบานเปิดมีบานหมดนะคะ จะใส่ของสะสมได้เยอะ มีไฟ LED ในตัวทั้งเซตเลย สีชมพูนี้เนี่ยลูกค้าก็ชอบมาก ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นฝั่งหัวเตียงนะคะ ซึ่งหัวเตียงด้านนี้เนี่ยจะเป็นไม้ลอนแล้วก็ทำสีตาม number สีชมพูที่เราดีไซน์ จะสังเกตว่าสีสองฝั่งเนี้ยจะเป็นสี number เดียวกัน แต่อันนึงเรามาทำเป็นไม้รอน อีกอันนึงเรามาทำเป็นกระจก สีบนกระจกจะเข้มกว่านิดนึง ส่วนหัวเตียงเนี่ยใส่ไฟ LED สามารถวางของอะไรได้ เช่นโทรศัพท์ของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เดินปลั๊ก มีไฟช่อตรงหัวเตียงให้ทางลูกค้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนโต๊ะทำงานเอาไว้เขียนการบ้านไว้อะไร ก็จะมีชั้นวางของยาวๆ แล้วก็ข้างบนจะเป็นตู้เก็บของ นะคะ จะลิ้นชักตัวนี้กับตัวนั้นเนี่ยจะเป็นดีไซน์เดียวกันทางบ้าน จะเป็นท็อปโฟมิก้าลายหินนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นซุ้มโค้งสแตนเลสจะเป็นการแบ่งโซน ระหว่างห้องนอนกับห้องแต่งตัวนะคะ เราจะไม่ใช้ประตูกั้นเพราะว่าถ้ากั้นแล้วเนี่ยห้องนี้จะแลเล็กลง ตามตู้ต่างๆเนี่ยค่ะจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ซ่อนไฟ LED นะคะ จะเป็นชั้นกระจกวางของ จะมีไฟ LED ในตัวทั้งหมด ก็คือจะแขวนเน้นแขวนเยอะห้องนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเลื่อนเปิดได้นะคะ เลื่อนเปิดรับแสงหน้าต่างได้ปกติ นะคะ ก็ปิดกลับเข้ามา แล้วถ้าต้องการแต่งหน้าก็จะเลื่อนมาด้านนี้ นะคะ จะเลื่อนเข้าไปปิดเองอัตโนมัติ มีไฟเปิดปิดที่เราทำไว้ให้สำหรับ ไว้แต่งหน้านะคะ ก็จัดว่าสว่างทีเดียว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกตู้กระเป๋ากับตู้เสื้อผ้ากึ่งหนึ่ง นะคะ จะไว้วางของ ค่ะ จบแล้วสำหรับ EP นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจตกแต่งภายในให้ติดต่อที่เบอร์นี้เลยนะคะ กับ ID Line ตามที่โชว์นี้เลย ให้ฝากกดติดตาม Neo Decor Design แล้วท่านจะได้พบแบบดีไซน์บ้านใหม่ๆอยู่ตลอดค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย